กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตปีที่ ห้า โครงการที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านดนตรีอย่างเต็มที่และไร้ขีดจำกัดค่ะ ด้านหลังเพชรหอมนะคะ น้องๆวง Better Day พร้อมที่จะขึ้นเวทีประกวดแล้ว ไปคุยกับเขาก่อนขึ้นเวทีกันเลย Better Day สวัสดีครับ เหมือนว่าเพิ่ง sound check ไปได้ สิบ นาทีถ้วน
ใช่เลย
เวทีจริงแล้วตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ฮะพอได้อยู่
พอได้อยู่ แล้วเรามีวิธีแก้การตื่นเต้นยังไงวงเรา
พูดคุยกันภายในวงครับ
ให้กำลังใจกันครับว่าเราต้องเล่นให้เต็มที่แพ้ชนะไม่เป็นไร แต่ว่าเราเก็บประสบการณ์ที่นี่ไว้ครับ เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้รางวัลชนะเลิศ แต่ว่าเราได้เห็นรอยยิ้มของคนข้างล่าง เราก็ภูมิใจแล้วครับ ใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ควันไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากกองแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วโกยแนบ รักมันมีมากมายหลายแบบ เจ็บทั้งแสบทั้งคัน คนจนนะไม่ใช่คนโง่ผู้แทนผู้โตแหกตาประชาชน ล้างบางกันดูสักคนขอแรงคนจนช่วยเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนให้ช่วยเป็นคนล้างบาง เขาว่าล้างบางไม่ใช่ล้างชามต้องจับใส่น้ำเอาตะแกรงกองไว้หาคนดีๆที่น่าไว้ใจบนแผ่นดินไทยยังไม่สิ้นคนดี คนจนจนก็คนทั่วไปประชาธิปไตยสร้างจากประชาชนอย่าตีราคาเพียงแค่เงินตาแจกคน ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพียงเพราะว่าความยากจนอนาคตมืดมนระบอบประชาธิปไตยล้างบางไปเลยล้างบางบางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางล้างบางไปเลยล้างบาง บางคนขอแรงคนจนเป็นคนล้างบางดวงตะวันฉายแสงสดใสเขาสะบัดผิวกายบิดแขนขาไหลที่ซึมเศร้าเมาพับหลับไปหลังจากดมลมร้ายเขารุมล้อมหวังมอบดวงจิตดวงใจให้เหนือความวุ่นวายในสังคม ใครชมอย่าสมน้ำหน้า ผ่านมาอย่าให้ร้ายเขาใครถามเหตุผลมึนเมา ว่ามองเศร้าสิ่งใดจึงใช้ดม จึงใช้ดม เด็กชายคนนั้นดูง้อยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์เด็กหญิงคนนั้นดูซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบประสบเจอจึงรำร้องบอกเธอถึงอันตราย
ครับ สวัสดีครับ น้องๆวง Better Day ลักษณะการเล่นของน้องในวันนี้พี่รู้สึกว่าเรียบร้อยไปนิดนึง โดยเฉพาะทางนักร้องนำ แล้วในขณะที่ช่วงเพลงเร็วเราน่าจะมีอะไรที่เร้าใจที่ชวนผู้ฟังหน้าเวที ดึงดูดให้มาสนุกสนานร่วมกับเราให้ได้
เรื่องแรกดูว่าจะเป็นเรื่องความกังวล ว่าจะเล่นถูกเล่นผิดหรือเปล่า จนลืมลืมธรรมชาติ เล่นที่จะ present ตัวเองให้คนดูได้สนุกด้วยนะครับ เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องควบคุม speed นะครับ และเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัว ทุกคนทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเพิ่มประสบการณ์ให้มากขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
เนื่องจากสมาชิก ที่ขาดหายไปหนึ่งคน ในการซ้อมก็คงจะ มาแสดงในวันนี้ ได้ไม่เต็มที่ แต่ทุกคน พยายามเต็มที่แล้วนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห อันนี้ หน้าตาคงคอนเซปต์มากอะ
เต็มที่แล้วครับ
แล้วได้คำแนะนำจากคณะกรรมการเราว่านำไปปรับใช้ยังไงได้บ้างคะ
ก็จำเนื้อร้องไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ต้องไปปรับปรับเปลี่ยนเยอะเลย ต้องไป ทำใหม่ จูนต้องจูนใหม่เลยอ่ะ
มันอาจจะแบบรีบไปนิดนึงป่ะ เล่นเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกดีครับ สมกับที่หวังไว้ครับ เป็นไปอย่างที่ตั้งใจครับ
แล้วคำคอมเมนต์คณะกรรมการคะ
ได้ครับ ได้คำคอมเมนต์มาก็โอเคครับ ไม่น่าเกลียดเกินไปครับ
แล้วถ้าได้ผ่านเข้ารอบไป workshop กับพี่คาราบาวมีพี่คนไหนเป็นไอดอลไหมคะ
ก็มีลุงเล็กคาราบาวครับผม
วิเรียกงี้นะเล็กเครียดเลย
อ๋อพี่พี่เล็กคาราบาวครับผมก็
เป็นไอดอลถ้าได้เจอจริงๆจะทำอะไร
ไอดอล อยากจะ ขอเล่นกีตาร์คู่สักเพลงครับผม
อ่ะ วันนั้นอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อมเดี๋ยวเรารอลุ้นกับผลคะแนนของวง Better Day ดีกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนพักผ่อนสู้ๆเก่งมากครับ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องๆวง Yellow Red กำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว อยากรู้ว่าจะตื่นเต้นสักแค่ไหนไปคุยกับเขากันดีกว่า ฮัลโหล โอ้ยเข้าตรงไหนดี ตรงไหนอยากคุยบ้างเนี่ย อยากคุยทุกคน จะขึ้นเวทีแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
เต็มที่ครับสู้
อะไร อะไรตะกี้มาอยากพูดที่อย่างนี้ไม่พูด
ก็อยากพูดว่าเออขึ้นเวทีแล้วก็ทำเต็มที่
อ่า บอกใครคะเนี่ยบอกใคร
ก็บอกเพื่อนๆในวงทุกคนแล้วก็อยากเล่นดนตรี
จะขึ้นเวทีแล้วพี่เห็นนั่งเงียบมาพักหนึ่งมันเกิดอาการอะไรขึ้นคะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ซ้อมมา แล้วก็จะพยายามทำให้ดีเหมือนที่ซ้อมมา
ขึ้นเวทีมีของไหม
ของเหรอครับ ของไม่มีครับ มีแต่ คนที่เรารักและคนที่รักเราในใจครับ
Yellow Red สู้ ไปเลยสู้ๆเต็มที่
มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว มาร้องเพลงกล่อมใจให้แข่งขัน ให้ขยันเราเรียนเพียรศึกษาให้สายตากว้างไกลไม่เฉื่อยช้า ลีลาเคลิ้มไปในบทเพลงฟังเพลงรักรักหวานปานกลืนกินฟังเพลงดินดิ้นพลาดเรียราดไปฟังเพลงเศร้าเศร้าจนน้ำตาไหล เคลิ้มใจอิทธิพลเสียงเพลง มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว นั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนแล้ววันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ชื่อ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล ในดวงใจฉัน เขานั้นเป็นครู ให้คอยเฝ้าดู เรียนรู้บรรเลงเขาทั้งฉลาดและเก่ง เป็นครูเพลงในดวงใจ และมีนิสัยขบฏ ไม่แค่ต่อโลกทั้งใบ ถ้าจอห์นเลนนอนยังไม่ตายคงลุกขึ้นมาแต่งเพลงถ้าจอห์นเลนนอนยังไม่ตายคงลุกขึ้นมาแต่งเพลง เชื่อ ชิชิ เชื่อ เชื่อ ชิ เชื่อเชื่อ ชิชิ
สวัสดีครับ วง Yellow Red นะครับ
สวัสดีครับ
ดูจากข้างล่างขึ้นไป วงดูดีมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็เล่นอย่างสนุกนะครับ ไม่มีอาการเกร็ง รู้สึกสนุกร่วมไปด้วย สิ่งที่ ปรับปรุงนิดนึงก็คือเรื่องของการร้องประสานเสียง นะฮะจัดระเบียบให้ดีกว่านี้น่าจะได้คะแนนมากขึ้นนะครับ นะฮะ
ต้องขอชมนะครับ ต้องขอชมโค้ช เลือกเพลงได้ สนุก นะครับแล้วก็เติมเต็มศักยภาพของ น้องๆทุกคน ก็คิดว่าข้อผิดพลาดวันนี้มีน้อยจะไม่พูดถึงดีกว่าชอบครับวงนี้ชอบ
ครับ สวัสดีครับน้องเยลโลเลส
สวัสดีครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่สิบห้าครับผม
สิบสี่สิบห้า เล่นได้ขนาดนี้ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าแม่งเจ๋งฮะ ดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถามด้านนี้นิดนึง ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเกิดอะไรขึ้นคะได้รับคำชมอะไรหรือเปล่าคะ
ก็รู้สึกดีใจ ที่ทำเหมือนกับที่ซ้อมไว้ดี
เต็มที่
ค่ะเต็มที่
คำคอมเมนต์
ดีใจที่กรรมการชม
<laughs> บ้างบ้าง
รู้สึกดีใจครับเพราะเวทีเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกเข้าพร้อมกับเพื่อนเหมือนกันแล้วก็ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นเวทีแล้วเล่นได้เต็มที่มาก
คนดูเยอะ
สนุกกับเพื่อนๆ คนดูเยอะงานนี้เยอะมากครับ
รู้สึกภาคภูมิใจกับการที่เราได้เล่นอย่างเต็มที่บนเวที
ๆน้องโบ เป็นยังไงบ้าง
ก็เคยเห็นพี่ๆเขาขึ้นมาประกวดเวทีนี้วันนี้เราได้มาเองก็รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็จะนำคำที่ท่านคณะกรรมการติไปปรับปรุงแน่นอนค่ะ
จะขึ้นเวทีแล้วละอ่อนตื่นเต้นไหมคะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ครับผม
เท่าไหร่เท่าหูเท่าหัวไม่ค่อยเท่าไหร่
เท่าคอครับ
แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นลีลาการร้องเพลงของนักร้องนำร้องไปต้องทำยังไงด้วยคะ
ต้องเต้นไปด้วยครับ
อ่ะสักเพลง
อ้าวเอลวิสนะครับผมร้องร้องเลยครับ พอแล้วครับอายครับอายครับ
คุณผู้ชมติดตามให้กำลังใจน้องด้านบนเวทีนะคะสู้ๆวงละอ่อน
จำใจมา หาเงินทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องในบ้านนามุ่งสู่เมืองกรุงลังไหลกันมา ลำบากกายาวังมาหางานทำขายกำลังกายอยู่ในโรงงานขายบริการอยู่ในปั๊มน้ำมันบางขับแท็กซี่กี่ขับรับกันรับส่งผู้โดยสารถึงจุดหมายปลายทางเอ้าศิลปินก็ออกเป็นกินลำกินตะเวนทั่วถิ่นทั่วแคว้นแดนกันดารบางออกร้านรวงริมสองข้างทางขายลาบก้อยอีสาน ขายข้าวเหนียวส้มตำโอ้โอ้โอ้ย ทำไปเพราะความจำเป็น ฟังเพลงรักรักหวานปานคืนกิน ฟังเพลงดินดินผาดเลียลาดไป ฟังเพลงเจ้าเจ้าจนน้ำตาไหลเคิมใจที่พ้นเสียงเพลงเออมา มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบร
เลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว โซโล่หน่อยเร็ว เออ ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวสมุยกันไหม ไปดำดูปะการัง น้ำใส หาดสวยคนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุขเอ้าทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวภูเก็ตกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวเกาะช้างกันไหม ไปดำดูปะการัง
ละอ่อน ห้าคน แต่เอาอยู่ ดีเลยครับ โดยเฉพาะนักร้องนำ ก็ช่วยกันเล่นช่วยกันร้องขอให้โชคดีครับ
ครับน้องๆวงละอ่อนถือว่าทำได้ดีนะ แต่จะตำหนิอยู่นิดนึงนักร้องในคำควบกล้ำอย่างปลาเป็นปลาอย่างเงี้ย น้องต้องไปแก้ไขตรงนี้ให้ชัดเจนเพราะว่าทุกอย่างเมื่อเราทำมาดีทั้งหมดแล้วเนี่ยจะขอบอกว่าอย่างหนึ่งว่าตอบโจทย์คำว่าคอนเสิร์ตให้ดีกว่านี้นิดหนึ่งวันหนึ่งวันหน้าถ้าเรามีผลงานเป็นของตัวเอง เวลาเราขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตเราจะให้ภาพรวมในวงของเรามามีอย่างไรที่มีแรงจูงใจกับผู้ฟังได้ดีมากกว่านี้
สวัสดีครับวงละอ่อนนะครับ การนำเสนอทำได้ดีน่าสนใจนะครับความสามารถเฉพาะตัวสมตัวครับโดยเฉพาะมือกลอง ผมชอบ นะฮะ อยากจะขึ้นไปเล่นเบสด้วย นะครับ การขับร้องประสานเสียงทำได้กลมกลืนแล้วก็น่าฟัง สนุกไปด้วยนะครับ ธรรมชาติดี balance ของดนตรีทำได้ดีนะครับ รวมๆแล้วดูสนุกครับ
ฮัลโหลโห ละอ่อนไม่ละอ่อนเลยนี่หว่าซ้ายข้างขวาข้างนิดนึงโอ้โห ตัวนี้ยังไงตัวท็อป
ครับผม
ขึ้นเวทีแล้วรู้สึกจะหล่อมาก
โอ้โหอยู่แล้วครับ
พลิ้ว
ผิวมากครับ
เต้นเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับ
กระแสตอบรับกระแสตอบรับจากแฟนคลับ
ก็ดีมากครับผม
อาคำคอมเมนต์คำแนะนำจากคณะกรรมการเป็นไงบ้างคะ
ก็ยังมีผิดพลาดกันนิดหน่อยครับ แต่ก็เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ก็ไม่เสียดายครับที่ทำไปครับ
เหมือนกับที่ซ้อมมาไหมเต็มที่
ก็อาจจะมีนิดๆครับ แต่ก็ถ้าได้ผ่านเข้าไปก็ปรับแก้ไขให้ดีกว่านี้ได้ครับ
นี่ถ้าได้ผ่านเข้าไปไม่ค่อยอ่ะมันมีนิดนึงนะ ผ่านไปแล้วสามวงนะคะสำหรับการประกวดที่เวทีประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ความมันระเบิดยังไม่หยุดเลยค่ะแต่ว่าอย่าเพิ่งเทใจให้วงไหนเป็นพิเศษนะคะยังเหลือน้องๆอีกสองวงที่กำลังจะขึ้นเวทีในวันนี้เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ให้วงละอ่อนไปพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ